สวัสดีนักเรียนป.4 ห้อง 2 ทุกๆคน สวัสดีปีใหม่นะคะ คุณครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคร้ายโอไมครอนตัวใหม่นี้นะคะ วันนี้นักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังคะ เราจะมาเรียนวิชา ภาษาไทยในรายวิชาหลักภาษาไทยนะคะ เรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ อันนี้นักเรียนที่เรียนออนไซต์นะคะ ก่อนปีใหม่เนี่ยก่อนปีใหม่คุณครูก็ได้สอนไป2 ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนออนไซต์นะคะ ช่วงนั้นนะคุณได้เรียนแล้ว แต่เดี๋ยวนักเรียนจากนี้ไป รายการต่อไปเนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนได้ดูคลิปนะคะ ดูคลิป ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงคือเรื่องราวค่ะ หรือเหตุการณ์ที่สามารถหาหลักฐานมาสนับสนุน หรือพิสูจน์ความถูกต้องได้ค่ะ ส่วนข้อคิดเห็นนะคะ คือข้อสรุปที่ได้จากข้อเท็จจริงค่ะ เป็นการแสดงความรู้สึก ความคิดเห็น หรือความเข้าใจของแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ค่ะ เราไปดูลักษณะของข้อเท็จจริงค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. ต้องมีความเป็นไปได้เสมอค่ะ 2. เป็นเรื่องจริง มีอยู่จริง 3. สามารถพิสูจน์ได้ค่ะทางหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ และ 4 ต้องมีหลักฐานที่สามารถอ้างอิงได้และต้องเป็นหลักฐานที่เชื่อถือได้นะคะ ตัวอย่างของข้อเท็จจริงค่ะ นครราชสีมาอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ เพราะว่าโคราชเราอยู่ในภาคอีสานนั่นเองค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก อันนี้ก็คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็คือต้องดวงอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกค่ะ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า อันนี้ก็คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ พอเวลาเปลี่ยนไปเด็กๆก็จะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น อันนี้ก็คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ เพราะเราใช้ดวงตาในการมองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ ผักผลไม้อุดมไปด้วยวิตามิน อันนี้ก็คือเรื่องจริงเหมือนกัน เพราะว่าในผักและผลไม้ต่างเต็มไปด้วยวิตามินที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเราค่ะ ต่อไปลักษณะของข้อคิดเห็นมีอะไรบ้าง 1. เป็นการแสดงความรู้สึกของแต่ละบุคคลนั้นๆ แต่ละบุคคลก็จะรู้สึกที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นแค่ข้อคิดเห็นค่ะ เป็นการคาดเดาหรือการคาดคะเนค่ะ อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้เขียนในเรื่องนั้นๆ อาจจะมีเป็นบทความมาแล้วก็ผู้เขียนเนี่ยได้แสดงความรู้สึก แสดงความคิดเห็นเข้าไปก็ถือว่าเป็นข้อคิดเห็นค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นข้อเสนอแนะ แต่ละคนอาจจะเสนอแนะที่แตกต่างกันไปค่ะ และเป็นความเชื่อโชคลางของแต่ละบุคคล บางคนอาจจะเชื่อเหมือนกัน บางคนอาจจะเชื่อในสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะคะ เช่น เรื่องผี บางคนอาจจะคิดว่าผีมีจริง แต่บางคนที่เขาไม่เคยเจอผีใช่ไหมคะ เขาก็จะเชื่อว่าผีนั้นไม่มีจริงค่ะ ข้อสังเกตนะคะ ในลักษณะของข้อคิดเห็นมักจะมีคำว่าอาจ อาจจะ น่า น่าจะ ควร ควรจะค่ะ เด็กๆก็สามารถสังเกตคำพวกนี้ในบทความประโยคต่างๆได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างของข้อคิดเห็นกันค่ะ คนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ อันนี้คือเรื่องจริงไหมคะ เป็นแค่ข้อคิดเห็นใช่ไหมคะ บางทีคนที่เรียนเก่งเขาอาจจะประสบปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆได้ก็อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอไป ยิ้มของเธอทำให้โลกนี้สดใส อันนี้เป็นแค่ข้อคิดเห็นของแต่ละบุคคลใช่ไหมคะ บางคนอาจจะมีความรักพอเห็นคนนี้ยิ้มก็อาจจะรู้สึกทำไมคะ ตื้นตัน รู้สึกกับโลกนี้แบบเป็นสีชมพู รู้สึกสดใส แต่บางคนเห็นอีกคนนึงยิ้มก็อาจจะรู้สึกทำไมคะ เฉยๆ ปกติใช่ไหมคะ แมวถือว่าเป็นสัตว์นำโชค เด็กๆเคยเห็นรูปปั้นแมวที่เป็นนางกวักไหมคะ ที่อยู่ด้านหน้าร้านค้า อันนั้นก็คือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลว่าถ้านำรูปปั้นแมวเนี่ยไปตั้งไว้ที่หน้าร้านเนี่ยจะทำให้ค้าขายเนี่ยเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น แต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ แมวก็เป็นสัตว์ธรรมดาทั่วไปไม่ได้เป็นสัตว์นำโชคอะไร ต่อไปค่ะ ฟ้าใสชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ อันนี้ก็เป็นแค่ความชอบส่วนบุคคล บางคนอาจจะชอบวิชาอื่นๆก็ได้ ต่อไปค่ะ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าน่าจะเร็วที่สุดในวันที่จราจรติดขัด บางคนอาจจะแบบว่ามองเห็นต่าง อาจจะไม่ใช่รถไฟฟ้าก็ได้ อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้ อาจจะรวดเร็วกว่าใช่ไหมคะ อาจจะคล่องตัวกว่านั่นเอง วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ลองจำแนกแยกกันดูซิว่า สามารถแยกได้ไหมว่าอันไหนคือข้อเท็จจริง อันไหนคือข้อคิดเห็นพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ข้อที่1 ทางม้าลาย เป็นทางที่มีไว้สำหรับให้คนข้ามถนน อันนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ใครตอบข้อเท็จจริงบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องจริง เป็นข้อเท็จจริงนั่นเอง ข้อที่2ค่ะ การไหว้เป็นวัฒนธรรมไทย ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นข้อเท็จจริงนั่นเอง พอชาวต่างชาติใช่ไหมคะ เห็นการไหว้ปุ๊บก็จะนึกถึงประเทศไทยเราเลย ก็เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อๆกันมานั่นเองค่ะ ข้อที่3ค่ะ นางงามทุกคนรักเด็ก จริงไหมเอ่ย เป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่ข้อคิดเห็นคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นเท่านั้นเองค่ะ นางงามทุกคนก็อาจจะไม่ได้รักเด็กไม่ชอบเด็กก็ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่4 ในอนาคตน้ำจะท่วมกรุงเทพ เป็นเรื่องจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ใครตอบว่าเป็นข้อคิดเห็นบ้างเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนเท่านั้นเอง อนาคตอาจจะน้ำอาจจะท่วมก็ได้ หรืออาจจะไม่ท่วมก็ได้ค่ะ ข้อที่5ค่ะ ทุกคนหนีไม่พ้นความตาย เป็นข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นกันคะ ถูกต้องเลยค่ะ เป็นข้อเท็จจริงนั่นเอง เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของมนุษย์เราค่ะ ต้องมีเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตาย ไม่มีใครหนีความตายพ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่6 ครอบครัวที่ร่ำรวย เป็นครอบครัวที่มีความสุข เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ใครตอบอะไรบ้างเอ่ย ใครตอบเป็นข้อคิดเห็นถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่าครอบครัวที่ร่ำรวยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นครอบครัวที่มีความสุขเสมอไป ครอบครัวที่ร่ำรวยอาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวใช่ไหมคะ ก็อาจจะเกิดความทุกข์ขึ้น แต่ว่าบางครอบครัวที่พอมีพอกินก็อาจจะมีความสุขกว่าก็ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่7ค่ะ สุดสาครเป็นลูกของนางเงือกกับพระอภัยมณีใครเคยได้ดูการ์ตูนหรือใครเคยได้ อ่านเรื่องนี้กันบ้างคะ เป็นเรื่องจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ถูกต้องค่ะ เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองในเรื่องพระอภัยมณีแต่งโดยสุนทรภู่ก็สุดสาครเป็นลูกของนางเงือกกับพระอภัยมณีนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นข้อ เท็จจริงค่ะ สุนัขก็คลอดลูกออกมาเป็นตัวก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแตกต่างจากปลาใช่ไหมคะ พอปลาเนี่ยจะ เป็นไข่ใช่ไหมคะ ออกลูกเป็นไข่นั่นเองจะแตกต่างกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 เลยค่ะ พ่อแม่ของเขาเป็นคนดี ลูกเขาย่อมเป็นคนดีเช่นกัน เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ใครตอบข้อคิดเห็นบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ พ่อแม่ของเขาเป็นคนดีก็ไม่จำเป็นเสมอไปที่ลูกเขาจะเป็นคนดีก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมบางทีเพื่อนอาจจะทำให้เปลี่ยนไปใช่ไหมคะไปคบกับกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าพากันไปในทางที่ไม่ดีก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ได้ใช่ไหมคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 10 เราควรดื่มนมอย่างน้อยวันละ 1 แก้ว เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นเท่านั้นเองค่ะ เพราะบางคนอาจจะไม่ได้ดื่มนมเลยใช่ไหมคะในแต่ละวันหรือบางคนอาจจะดื่มนมมากกว่า 1 แก้วก็ได้ อันนี้ก็เป็นความชอบความชื่นชอบแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านเพื่อแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราจะต้องอ่านให้ละเอียดทุกตัวอักษร และเมื่อเราอ่านจบเนี่ย เราจะต้องมาวิเคราะห์แยกแยะให้ได้ว่าอันไหนคือข้อเท็จจริง และอันไหนคือข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันแล้วก็วิเคราะห์ด้วยกันนะคะ ว่าอันไหนคือข้อเท็จจริง อันไหนคือข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ ประเทศหนึ่งๆต่างก็มีระบอบการปกครองแตกต่างออกไป ประเทศรัสเซีย ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยม ไม่มีศาสนา ไม่มีพระมหากษัตริย์ ถ้าข้าพเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่น คงอึดอัดใจไม่ใช่น้อย เพราะข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบัน คือศูนย์รวมจิตใจของคนทุกคน คุณครูอ่านให้เด็กๆฟังแล้วเด็กๆสามารถวิเคราะห์ได้ไหมคะว่าประโยคไหนตอนไหนเป็นข้อเท็จจริง ประโยคไหนตอนไหนเป็น ข้อคิดเห็นคะ ดูซิว่า จะถูกต้อง ตรงใจกับคุณครูหรือเปล่า เดี๋ยวคุณครูมาเฉลยแล้วนะคะ ประโยคที่เป็นข้อเท็จจริงคือประโยคนี้เลยค่ะ นี่เลยก็คือ ประเทศหนึ่งๆต่างมีระบอบการปกครองที่แตกต่างกันออกไปถูกต้องไหมคะ ประเทศรัสเซียเขาก็มีการปกครองแบบ ระบบสังคมนิยมก็คือไม่มีศาสนาไม่มีพระมหากษัตริย์แต่อย่างประเทศไทยเราเนี่ยเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองใช่ไหมคะ ก็แตกต่างกันออกไป อันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานยืนยันได้ค่ะ ส่วนประโยคที่จะเป็นข้อคิดเห็นก็คือประโยคนี้ค่ะ ถ้าข้าพเจ้าต้องไปมีชีวิตอยู่ที่นั่น คงจะอึดอัดใจไม่ใช่น้อย เพราะข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบัน คือศูนย์รวมจิตใจของคนทุกคน ทำไมถึงเป็นข้อคิดเห็นคะ เพราะว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นของผู้เขียนค่ะ ว่าถ้าเขาได้ไปอยู่ประเทศรัสเซียแล้วเขาคงจะรู้สึกแบบ ไม่สบายใจ เพราะเขาเห็นว่า ประเทศไทยเนี่ยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ แต่ประเทศรัสเซียเนี่ยไม่มีพระมหากษัตริย์ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดใจก็เป็นการแสดงความคิดเห็นออกมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกหนึ่งบทความกันเลยค่ะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พ่อแม่หลายคนอยากให้ลูกเป็นเด็กเก่ง มีอัจฉริยภาพ ความสามารถเฉพาะด้าน บ้างก็ให้เรียนพิเศษเสริมความรู้ความสามารถต่างๆ ขณะที่เจ้าลูกน้อยไม่มีความสนใจในสิ่งนี้ สร้างความปวดหัวให้กับพ่อแม่ กระนั้นก็ยังไม่วาย ต้องการให้ลูกเป็นที่หนึ่ง เป็นเด็กอัจฉริยะ สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียน เป็นที่ยอมรับของสังคม เมื่อลูกไม่มีความสามารถ ขาดอัจฉริยภาพ พ่อแม่บางคนรับไม่ได้ พยายามยัดเยียดให้ลูกเป็นในสิ่งที่ตนต้องการ สิ่งเหล่านี้ถูกต้องแล้วหรือ เป็นไงคะ พอจะวิเคราะห์ได้ไหมว่าอันไหนคือ ข้อเท็จจริง อันไหนคือข้อคิดเห็นคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกับคุณครูเลย ส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงเป็นเรื่องจริงก็คือประโยคนี้เลยค่ะ พ่อแม่หลายคนอยากให้ลูกเป็นเด็กเก่ง อันนี้คือข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยอยากให้ลูกเนี่ย เป็นคนดีคนเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วน ประโยคที่เป็นข้อคิดเห็น เด็กๆพอวิเคราะห์ได้ไหมเอ่ย คือช่วงไหนประโยคไหนดีคะ อ้าวคือประโยคนี้เลยค่ะ เมื่อลูกไม่มีความสามารถขาดอัจฉริยภาพพ่อแม่บางคนก็รับไม่ได้ใช่ไหมคะบางคนยัดเยียดให้ลูกเป็นในสิ่งที่ต้องการสิ่งเหล่านี้ถูกต้องแล้วหรืออันนี้เป็นแค่เพียงข้อคิดเห็นบางทีพ่อแม่บางคนก็อาจจะรับได้ก็ได้ใช่ไหมคะที่ลูกแบบว่าไม่มีความสามารถอะไรก็คือเลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นการแสดงความรู้สึกของแค่บางคนในช่วงการอ่านนี้เท่านั้นนะคะก็คืออาจจะเห็นแตกต่างกันนั่นเองก็เป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้นะคะของข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันเลยค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะมีความเป็นไปได้เสมอ มีความเป็นจริงมีหลักฐานพิสูจน์ได้แล้วก็มีความสมเหตุสมผลค่ะแต่ถ้าเป็นข้อคิดเห็นเนี่ยจะเป็นการแสดงความรู้สึกค่ะหรืออาจจะเป็นการคาดเดาคาดคะเนต่างๆมีคำว่าอาจอาจจะน่าน่าจะหรือถ้าเป็นข้อเสนอแนะก็จะมีคำว่าควร ควรจะอยู่ในประโยคด้วย แล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็นค่ะบางคนอาจจะแสดงความคิดเห็นอีกแบบหนึ่งบางคนอาจจะแสดงความคิดเห็นอีกแบบหนึ่งก็จะไม่ตรงกันก็เป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นค่ะหรืออาจจะเป็นความเชื่อโชคลางของแต่ละบุคคลค่ะซึ่งมีความเชื่อที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ เป็นไงคะเด็กๆพอจะจำแนกแยกได้ไหมคะว่าอันไหนคือข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นนะคะยังไงคุณครูฝากให้เด็กๆเนี่ยได้ทบทวนบทเรียนกันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ
นะคะ จากนักเรียนได้ดูคลิปแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนมาดูใบงานนะคะ เรื่องที่นักเรียนได้ศึกษา แล้วก็ได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาและทำใบงานเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งในไลน์กลุ่มนะคะ ให้เป็นปัจจุบันทุกคนนะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้เก็บคะแนนใน หน้าที่งานที่นักเรียนได้ทำนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ